สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนอ่ะ พาทุกคนมาทุ่งนาครับ มาดูหน่อยว่าเป็นยังไง มาดูดงดูดินหน่อยว่าเป็นยังไงครับ ไม่ได้มาคือแบบนานมากตั้งแต่ขายของเนาะ นี่บริเวณรอบข้าง นี่ไงเขาปลูกข้าวกันแล้ว นี่ตรงนู้นก็สวนพริกเหมือนเดิมครับสวนพริกกับสวนถั่วฝักยาว เนี่ย นี่ก็มีต้นไม้ขึ้นทุกคน อันนั้นของใครไม่รู้เอามาวางไว้ น่าจะเป็นคนที่ทำนาเนี่ยแหละ บรรยากาศคือดีมาก เฮ้ย อยากขึ้นโครงแล้ว อยากขึ้นโครงแล้ว อยากทำบ้านแล้ว แต่ติดตรงที่ยังบ่มีมันนี่ <laughs> หมดหนี้หมดสินก่อนทุกคน ถึงได้เก็บทำบ้าน ทำบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำบ้านก็เรื่องใหญ่สำหรับคนเงินน้อยอย่างเรา หาเงินก็จะได้แต่ละบาทเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็ปากกัดตีนถีบ ทีนี้นี่ทุ่งข้างๆ บรรยากาศพามาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดู รายล้อมไปด้วยทุ่งนาครับตอนนี้ ดูดินทุกคน ทำเป็นเลนกว้าง นี่ก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวต้องได้เติมดินขึ้นมาอยู่แล้วล่ะครับ วันนี้เราไม่ใช่มาแค่รีวิวตรงนี้ให้ดูนะ วันนี้เราจะมาย่างเนื้อโคขุนพลยางคำครับ เนื้อโคขุนพลยางคำแบบเสียบไม้ยั่วๆเลย นี่ฮะต้นไม้ขึ้นแล้ว อันนี้ก็ตรงข้ามเนาะ บ่อน้ำสระน้ำตรงนี้เป็นดินอะไรมันเปียกตลอดเวลา น้ำทุ่งข้างๆครับหญ้าขึ้น นี่แหละครับ เมนูวันนี้ของเรา จะแซ่บไหมครับ ย่างเลยครับ เนื้อโคขุนหมัก นี่ หอมกลิ่น หอมไปทั่วทุ่งนาเลยครับทุกคน งาน จะแซ่บไหมครับบรรยากาศ มันนะทุกคนแบบ เนื้อโคขุนนี่เป็นของดีของดังของจังหวัดสกลนครเลยนะครับ จะแพงกว่าเนื้อปกติทั่วไป พลิกไปพลิกมาย่างไม่ต้องสุกมากก็อร่อยนะ แต่ว่าเพื่อความหอม
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มากินกันแบบทุ่งๆเนี่ยแหละ ผักเรามีแจ่วบองด้วย แล้วก็มีมะเขือ ต้นหอม หัวหอม พริก แล้วก็มีผักสลัด ก็ข้าวเหนียว ร้อนๆเลย นี่นี่นี่ โอ้โห อันนี้ แบบน่ากินมาก มาที่รัก
ค่ะที่รัก
ถ้วยที่รักมา
เขาจะเคี้ยวได้ไหมอะ
นี่ ได้อะ
ให้ที่รักกินก่อนเลย เดี๋ยวให้เขาแบบนั้นก่อน
มาให้ชิมก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคน
เอามาใกล้ๆหน่อยค่ะ
ฮะ
เอามาแบบให้ดูใกล้ๆหน่อย
อ่ะ
ไหนคะ
นี่ฮะ
ขอโทษนะคะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรนะคะ
เนื้อโคขุนครับ
โอเคโอ้โหดูถาดของพี่ตูน
น่ากินไหม น้องแพรเป็นตากล้องครับนี้
ใช่ค่ะ
มาทุกคนเราจะชิม หอมมาก
สึกรสเหรอคะ
ถูกแล้วครับ ข้าวหมดจะปากเขาทีครับ ละ
ตอนไหนจะหาอยากกินอ่ะ
มันแบบนุ่มมาก
ที่รักสุกยังขอ
อ่ะ ทั้งสองเลยครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะให้เยอะนะ
คำใหญ่ อร่อยมาก
เขาจะกินได้เหรอเหนียวอยู่นะ
อืม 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 นี่ร่วงไม่เป็นไรครับ อืม อืม
ต้องไม่ได้เอาเขียงมาด้วยนะ
อืม
เอาอาหารชิ้นเล็ก
อืม แซ่บ มันต้องย่างให้มันเกรียมกว่านี้หน่อย
ๆอืม
นี่ซื้อมาอยู่ข้างทาง อืม
ไม่ผ่านอ่ะจริง เนี่ย อื้อหือ โจ๊กดีที่สุดสำหรับเขาละ
อืม อืม
จริง
แซ่บบ่
ๆอืม โอ้ย ไม่เคี้ยวละ
ท่านพ่อบอกรอสวยก่อนค่อยออกกล้อง วันนี้กำลังจะสวย
พอละ หิวอ่ะ กินไม่ได้อ่ะ
เอาถุงไว้
เขาหิวอ่ะตัวเอง เขากินไม่ได้อ่ะ เคี้ยวไม่ได้เลย
น่าสงสาร
แต่ที่เราเอาเตาไว้นี่นะ เอาวางไว้นี่แหละเตาเดี๋ยวค่อยมาอีก
ครับ มันไม่คือต้อง โอ้โห โอ้ อืม อืม มันเกรียมๆ อร่อยอ่ะ
เขาเคี้ยวเมื่อกี้ปวดแผลเลย
ฮะ ฮะ ร้อน ร้อน
เขาได้ลองเอาเป่าอ่ะ
ขออภัยครับผมร้อน มันแตกเลย
มาดู สวยมาก
เนี่ย ถ่ายไปครับเนี่ย ช่ำๆ ซูมเข้าไปเลยครับ เจงถ่ายกล้องให้นะ กินไปเหงื่ออยู่จริงๆเลยก็ร้อนอยู่ตาทิตย์น่ะ โอ้ ทุกคนมา ดูใกล้ๆ ความฉ่ำ แต่ว่ามันยังพักก่อนมัน
โอ้ยที่รักที่รักก็ทำกล้องตัวเอง เขาลายตาแน่นอนเลย เอาไปกินนี่เอาไว้กินนะ เอาไปซื้อโจ๊กกิน
แซ่บทุกคน นะครับ จะมาให้ดูบรรยากาศครับทุกคน แล้วก็ย่างไปกินไปของเราครับ ทุกคน โอ้โหไฟ บรรยากาศทุ่งนาพระอาทิตย์จะตกดิน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ โอ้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 จะไหม้แล้ว เดี๋ยวย่างกินไปเรื่อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ